สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจข้อมูลที่น่าสนใจกันนะครับ เกี่ยวกับหมอดูขอนแก่น
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เมืองขอนแก่นเนี่ยนอกจากเรื่องวัฒนธรรม หรือว่าเป็นศูนย์กลางอีสานแล้วเนี่ย อีกมุมที่ข้อมูลชี้ว่าโดดเด่นเหมือนกัน ก็คือเรื่องศาสตร์พยากรณ์นี่แหละค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่เรามีนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ เกี่ยวกับภาพรวมตรงนี้
ก็คือข้อมูลทำให้เราเห็นภาพเลยนะคะว่าขอนแก่นเป็นเหมือนแหล่งรวมศาสตร์ดูดวงที่หลากหลายมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีเรื่องเล่าหรือมุมมองจากคนที่เคยไปใช้บริการจริง ๆ ด้วย ซึ่งน่าสนใจมาก
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการมาสกัดแก่นสำคัญสำคัญให้เห็นภาพรวมชัดๆเลยว่า วงการหมอดูที่นั่นเป็นยังไง
ใช่ค่ะ มีอะไรเด่นๆ บ้าง แล้วก็อาจจะมีข้อคิดอะไรให้สำหรับคนที่กำลังสนใจหรือมองหาคำแนะนำด้านนี้อยู่
โอเคครับ น่าสนใจมาก งั้นเริ่มตรงไหนก่อนดีครับ ความหลากหลาย
ได้ค่ะ เริ่มจากความหลากหลายของศาสตร์ก่อนเลย คือข้อมูลระบุว่ามีครบเครื่องมากๆค่ะ ตั้งแต่แบบศาสตร์ที่ฮิตๆกันอย่างไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่
ครับ อันนี้เจอบ่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการดูลายมือเลขศาสตร์ ไปจนถึงโหราศาสตร์แบบไทย แบบพม่า หรือแม้กระทั่งสายที่ใช้พลังจิต หรือว่าสัมผัสพิเศษก็มีระบุไว้ในข้อมูลเหมือนกันค่ะ
โห ครบวงจรจริง ๆ ครับ ดีครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันต่อ แล้วแหล่งไหนในขอนแก่นที่แบบว่าข้อมูลชี้ว่าคึกคักเป็นพิเศษบ้างครับ
คือข้อมูลก็ชี้ไปหลายจุดนะคะ ที่เด่นๆเลยก็คือตลาดต้นตาลค่ะ ที่นี่เหมือนเป็นหับเป็นศูนย์รวมหมอดูมานาน มีหลายศาสตร์ให้เลือกเลย
อ๋อ ตลาดต้นตาลนี่เอง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะชื่อของหมอแหมะเนี่ยมีคนพูดถึงเยอะเรื่องความแม่นยำ แต่ก็อาจจะต้องรอนานหน่อยนะคะ
ครับครับ
อีกจุดที่ข้อมูลพูดถึงก็คือแถวแถวถนนกสิกรทุ่งสร้างค่ะ มีคำแนะนำจากคนที่เคยไปว่าแบบแม่นจนน่าทึ่งเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีแถววัดเก้าชั้น หรือวัดพระธาตุหนองแวง อันนี้ก็มีหมอดูที่เปิดบ้านรับทำนายอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกทางเลือกที่สะดวกขึ้นมาหน่อยก็คือหมอดูออนไลน์หรือทางโทรศัพท์ อย่างชื่ออาจารย์แอนขอนแก่นก็มีคนรีวิวไว้เหมือนกัน แสดงว่าเดี๋ยวนี้เข้าถึงได้หลายช่องทางจริง ๆ ค่ะ
กระจายตัวอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุด ข้อมูลพอจะบอกได้ไหมครับว่า ใครคือหมอดูที่แบบแม่นที่สุดในขอนแก่น
<laughs> คำถามยอดฮิตเลยนะคะ คือประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะข้อมูลเนี่ยเน้นย้ำมากๆเลยว่าการจะหาคำตอบว่าใครแม่นที่สุดเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วก็ขึ้นอยู่กับมุมมองส่วนบุคคลมาก
อ๋อเหรอครับทำไมล่ะครับ
ๆ เพราะปัจจัยสำคัญมันคือความเชื่อความศรัทธาของตัวผู้ไปดูเองอะค่ะ รวมถึงสิ่งที่เรียกว่าความถูกจริตหรือสมพงษ์กันด้วย
คำว่าถูกจริตหรือสมพงษ์นี่ข้อมูลพอจะขยายความได้ไหมครับว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหน
มันเหมือนเคมีที่ตรงกันนะคะความรู้สึกเชื่อมโยงกัน คือบางทีหมอดูคนเดียวกันเนี่ยทำนายให้คนหนึงอาจจะรู้สึกว่า โห ใช่เลยตรงมาก แต่อีกคนไปดูอาจจะรู้สึกเฉยๆก็ได้
โอ้ เข้าใจละ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสไตล์การพูด การให้คำแนะนำ หรือแม้แต่ศาสตร์ที่ใช้ อาจจะตรงใจคนหนึงแต่ไม่ตรงใจอีกคนหนึ่งก็ได้ค่ะ ข้อมูลจากรีวิวจริงๆ ก็จะท้อนเรื่องนี้ชัดเจนมาก
อืม เข้าใจได้ครับ แสดงว่าแทนที่จะไปหาที่สุดคนเดียว อาจจะต้องมองหาคนที่ใช่สำหรับเรามากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ประมาณนั้นเลย รีวิวจากผู้ใช้บริการจริง ๆ ก็มีหลากหลายนะคะ มีทั้งที่แบบชื่นชมว่าทำนายเรื่องความรัก การงานได้แม่นมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงตามนั้นเลย หรือรู้สึกว่าได้คำแนะนำดีๆ กลับไป แต่ก็มีส่วนที่มองว่าอาจจะยังไม่ตรงทั้งหมด
ครับ
หรือว่าก็ไม่ได้แม่นเป๊ะ100%ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นธรรมชาติของการพยากรณ์นะคะ เราคาดหวังความแม่นยำ100%ตลอดเวลาก็คงยาก
จริงครับ แล้วสำหรับคนที่ฟังอยู่แล้วเกิดสนใจอยากจะลองไปดูบ้าง ข้อมูลมีข้อแนะนำหรือข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีหลายข้อเลยค่ะที่น่าสนใจ ข้อแรกสุดและสำคัญมากๆเลยคือการใช้วิจารณญาณค่ะ ต้องรับฟังอย่างมีสติเสมอ เพราะนี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลมากๆ
ครับ อันนี้สำคัญ
ค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำอีกอย่างคือ ไม่ควรจะดูบ่อยเกินไปนะคะ อาจจะเว้นระยะสัก 3 เดือน หรือไปเมื่อมีประเด็นที่ต้องการคำปรึกษาจริงๆ
อืมอืม
แล้วก็ควรสอบถามเรื่องค่าครูหรือค่าบริการให้ชัดเจนก่อนนะคะ บางท่านอาจจะแล้วแต่ศรัทธา แต่บางท่านก็มีอัตรากำหนดไว้เลย
ครับ ควรเคลียร์กันก่อน
ใช่ค่ะ และสุดท้ายโดยเฉพาะหมอดูที่คนนิยมมากๆ เนี่ย อาจจะต้องนัดหมายล่วงหน้าด้วยนะคะ ควรตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ก่อนไปค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนดีครับ ทีนี้ถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อย วงการหมอดูที่ขอนแก่นนี่ ข้อมูลชี้ให้เห็นแนวโน้ม หรือประเด็นอะไรที่น่าจับตามองบ้างไหมครับ
ข้อมูลก็ชี้ให้เห็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายนะคะ
ครับ
ยังไงบ้างคะ
ในส่วนของโอกาสก็คือ การเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้ การเข้าถึงที่ง่ายขึ้นผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ แล้วก็การตอบโจทย์เรื่องที่พึ่งทางใจของผู้คนในยุคนี้
ครับ แต่ความท้าทายก็มีค่ะ เช่นเรื่องการรักษามาตรฐาน จรรยาบรรณเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ การแข่งขันที่ค่อนข้างสูง แล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับทัศนคติหรือมุมมองของคนรุ่นใหม่ๆด้วยค่ะ
ประเด็นเรื่องมาตรฐานกับจรรยาบรรณนี้น่าคิดนะครับ แล้วสุดท้ายเลย อะไรคือสิ่งที่บอกว่าการไปดูดวงครั้งนั้นมันประสบความสำเร็จหรือว่าได้ประโยชน์จริง ๆสำหรับคนที่ไปใช้บริการ
จุดนี้สำคัญมากค่ะ คือข้อมูลชี้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความแม่นยำเป๊ะๆ100%เสมอไปนะคะ
อืม
แต่มันรวมไปถึงความสบายใจ กำลังใจที่ได้รับกลับมา
ครับ
การได้คำแนะนำที่เป็นรูปธรรมที่พอจะเอาไปปรับใช้ได้จริง หรือช่วยให้เกิดความเข้าใจในตัวเอง หรือสถานการณ์ที่กำลังเจออยู่ได้ดีขึ้น
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้มันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นของตัวเราเองในท้ายที่สุดค่ะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือผลลัพธ์เชิงบวกที่คนไปดูดวงส่วนใหญ่มองหา
เอาละครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพรวมของแวดวงหมอดูในขอนแก่นได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ ทั้งความหลากหลาย แหล่งที่น่าสนใจ มุมมองต่างๆ แล้วก็ข้อควรพิจารณาด้วย
ใช่ค่ะ และแก่นสำคัญอย่างหนึ่งที่ข้อมูลพยายามจะสื่อสารก็คือ การมองว่าการดูดวงเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือชิ้นหนึ่ง เป็นแนวทางหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว การกระทำความคิด การตัดสินใจของเราเองต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตที่แท้จริงค่ะ
อืม น่าคิดตามมาก ๆ ครับ บางทีนอกเหนือจากการไปหาคำทำนายแล้วเนี่ย ประสบการณ์ในการได้ไปพูดคุยหรือสัมผัสกับศาสตร์เหล่านี้ ไม่ว่าจะเชื่อมากน้อยแค่ไหนก็ตามที มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราได้กลับมาตั้งคำถามที่ลึกซึ้งขึ้นกับตัวเองก็ได้นะครับ
ค่ะ เกี่ยวกับเป้าหมายหรือทิศทางที่เรากำลังจะเดินไป
ใช่ครับ นี่อาจจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราทุกคนได้เก็บไปขบคิดต่อดูนะครับ